ภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นอาจจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับหลายคนโดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอาการเหล่านี้ให้มากขึ้นค่ะ ภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นมักไม่พบอาการซึมเศร้าที่ชัดเจน ผู้ป่วยโรคนี้หลายคนยังคงรับผิดชอบหน้าที่การงานได้ พูดจาทักทายยิ้มแย้มกับคนใกล้ชิดได้เหมือนกับไม่มีปัญหาอะไร แต่มักจะมีความวิตกกังวล ไม่มีความสุข พูดถึงหรือแสดงอาการเจ็บป่วยทางกายให้เห็นบ่อยๆ เช่น ปวดหัว ปวดหลัง คลื่นไส้ แตกต่างจากผู้ป่วยโรคซึมเศร้าตรงที่ผู้ป่วยจะมีอาการซึมเศร้าชัดเจน เช่น เบื่อหน่ายท้อแท้ หมดกำลังใจ ขาดความสนใจในกิจกรรมที่เคยชอบ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด นอนไม่หลับ รู้สึกไร้ค่า คิดอยากตายค่ะ อาการที่สังเกตได้ของผู้ป่วยภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น คือจะพูดถึงหรือแสดงอาการเจ็บป่วยทางกายให้เราเห็นบ่อยๆ เช่น ปวดหัว ปวดหลัง ปวดท้อง เจ็บหน้าอก หายใจไม่อิ่ม คลื่นไส้ ปั่นป่วนในท้อง ไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุอาการป่วยทางกายที่เกิดขึ้น แต่หาสาเหตุที่เกิดขึ้นที่แท้จริงไม่ค่อยจะได้ ได้แต่รักษาไปตามอาการที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ ยังคงทำงานเรียนหรือทำกิจกรรมปกติประจำวันได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ประสิทธิภาพจะด้อยลงเนื่องจากมีความเครียดและมีความกังวลมากเกินไป แตกต่างจากผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่อาจจะมีอาการมากเกินไปจนไม่สามารถเรียนหรือทำงาน หรือรับผิดชอบในสิ่งที่เคยทำได้ดีเหมือนเดิม อาจจะมีพฤติกรรมย้ำคิดย้ำทำเพื่อให้ได้มาซึ่งความสมบูรณ์แบบ หมกมุ่นกับการทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด ต้องเรียนได้เกรดดี สอบได้คะแนนดี ทำงานไม่ผิดพลาด ผลงานก็ต้องออกมาน่าพอใจ เพราะว่าลึกๆในใจมีความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นคงทางอารมณ์ ก็เลยพยายามเพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับของคนอื่น และหากทำไม่ได้ดังใจหวังก็อาจจะเสียใจและผิดหวังค่อนข้างรุนแรง ไปจนถึงการลงโทษตัวเองโกรธตัวเองที่ทำไม่ได้ รวมถึงจะหงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ มีความแปรปรวนทางอารมณ์สูง อาจจะมีพฤติกรรมบ้างาน คือการทุ่มเทในการเรียนหรือการทำงานมากเกินไป จนเผลอฝืนร่างกายของตัวเองโดยไม่รู้ตัว กดดันตัวเองว่าต้องทำให้ได้ พยายามอ่านหนังสือหรือนั่งทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ จนลืมใส่ใจสุขภาพของตัวเอง ในบางรายความคาดหวังหมกมุ่นเหล่านี้ก่อให้เกิดความเครียดสะสม หรือปัญหาการนอนไม่หลับ จนต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้เหล้าสุรายานอนหลับ หรือสารเสพติดค่ะ สำหรับอันตรายของภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น ผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น มีสุขภาพจิตไม่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำให้ความสามารถในการรับมือกับปัญหา ความผิดหวังจากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงที่เข้ามาในชีวิต จะทำได้ไม่ดีค่ะ แล้วจะนำไปสู่การป่วยทางจิตใจต่อไป อาจจะถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าได้ และถ้าหากไม่สามารถปรับตัวได้อีก อันนี้จะเกิดภาวะแทรกซ้อนถึงขั้นฆ่าตัวตายได้เลย การรักษาผู้ป่วยซึมเศร้าภาวะซ่อนเร้นแบบนี้อาจจะมีความยุ่งยาก ตรงที่ผู้ป่วยกลุ่มนี้จำนวนมากไม่ยอมรับว่าตัวเองป่วยค่ะ จะมองหาแต่อาการป่วยทางกายภาพเท่านั้น แล้วพอเห็นว่าร่างกายของตัวเองปกติดีเนี่ย ก็เลยไม่คิดว่าตัวเองกำลังป่วยทางสภาพจิตใจ เลยไม่เข้าพบจิตแพทย์ และเก็บปัญหาเครียดสะสม ความไม่มั่นใจในตัวเอง ความไม่มั่นคงทางอารมณ์และอื่นๆเอาไว้กับตัวเอง ดังนั้นก่อนอื่นเลย ผู้ป่วยต้องยอมรับตัวเองก่อนนะคะ ว่ากำลังมีปัญหา แล้วก็ต้องเปิดใจเข้ารับการปรึกษากับจิตแพทย์สำหรับวิธีการรักษาผู้ป่วยภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้น มักจะไม่มีวิธีการรักษาที่ตายตัวค่ะ เพราะว่าอาการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จิตแพทย์จึงอาจจะพิจารณาให้ความรู้ความเข้าใจ ทำจิตบำบัด หรือบำบัดด้วยวิธีการอื่นๆเข้ามาช่วย เช่นศิลปะบำบัด ฝึกผ่อนคลาย ฝึกสมาธิ รวมถึงการช่วยให้ผู้ป่วยเข้าใจตัวเอง ปรับเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต เลือกใช้วิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์กว่าเดิม ไม่ทำร้ายตัวเอง มองเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือในบางรายอาจพิจารณาใช้ยาแก้อาการซึมเศร้าได้บ้าง ถึงแม้ว่าโรคซึมเศร้าจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ ระบบประสาทและสมอง แต่อาหารที่ทำให้อาการของโรคซึมเศร้าดีขึ้นก็มีอยู่จริงนะคะซึ่งนางจิรติการดวงสา นักโภชนาการและหัวหน้ากลุ่มงานโภชนาการ ประจำโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาให้ข้อมูลมาค่ะ ว่าอาหารที่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าควรจะรับประทาน เพื่อจะช่วยเสริมประสิทธิภาพของยารักษาของแพทย์ยิ่งขึ้น จะมี 5 กลุ่ม และจะมีเครื่องดื่มอีก 2 ชนิดประกอบด้วยกลุ่มอาหารที่มีกรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพ จะไปช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ นั่นได้แก่โอเมก้า 3 ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเนื้อปลาต่างๆ อาทิปลาแซลมอน ปลาซาดีน ทูน่า ปลาช่อน ปลาดุก ปลาสวาย เนื้อขาวเป็นต้น ไข่จะมีกรดอะมิโนที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งทริปโตเฟน และไทโรซีน ซึ่งถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระโดยสารทริปโตเฟนนั้นจะไปช่วยสร้างสารซีโรโทนินทำให้อารมณ์ดี และเปลี่ยนให้เป็นเมลาโทนิน ที่จะช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยค่ะ กล้วยจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียม และมีสารทริปโตเฟน ช่วยบรรเทาให้ความดันโลหิตกลับสู่ภาวะสงบ ลดการเกิดภาวะเครียดและวิตกกังวล กลุ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อาทิข้าวกล้อง ลูกเดือย ข้าวโพด ถั่วเมล็ดแห้งเป็นต้น จะช่วยสร้างสารซีโรโทนินในสมอง เพราะฉะนั้นจะช่วยทำให้ผ่อนคลาย กลุ่มเห็ดทุกชนิดจะมีธาตุเซเลเนียมสูง เพราะฉะนั้นจะไปช่วยกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุข ลดอารมณ์ที่ขุ่นมัวได้สำหรับเครื่องดื่ม 2 ชนิดที่เป็นผลดีกับอารมณ์ จะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรค่ะ ได้แก่น้ำอัญชัน ในดอกอัญชันจะมีสารแอนโทไซยานิน มีฤทธิ์กระตุ้นความจำ ช่วยผ่อนคลายความเครียด ลดความกังวล และช่วยทำให้นอนหลับได้ดีน้ำลำไยจะมีสาร 2 ชนิด นั่นคือกรดแกลลิกทำให้อารมณ์ดีผ่อนคลาย และสารกาบาช่วยผ่อนคลายความเครียด และช่วยทำให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ